สวัสดีครับทุกคน มา Day 6วันนี้เราได้กุญแจมาแล้ว 15 อัน ไป เข้าเลย เก็บอีก 15 กล่อง แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้อะไร เมื่อวานเราได้ หูปีกสวรรค์เนาะ จริงอยากได้ปีกมากเลยอะปีกที่ใส่อยู่ข้างหลังอะอะไรก็ได้สักอันนึง มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไหม จะบอกว่าเกมนี้ ถ้าเราเล่นทุกวันแล้วเราเก็บภารกิจตรงเนี้ย ภารกิจในหน้าเนี้ยภารกิจคำร้องอะถ้าเราเก็บภารกิจคำร้องทุกวัน เลเวลตรงนี้มันจะขึ้นเองนะ เพราะในแต่ละเลเวลก็จะมีตัวเลขบอก แล้วภารกิจคำร้องก็จะมีตัวเลขบอกเหมือนกัน ทำทุกวันทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเลเวลมันก็จะไปถึง 99 เองนะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่น แต่ภารกิจคำร้องก็ดีนะ ได้เงินด้วยได้เวลด้วย เราจะไม่ต้องเสียเวลาในการที่ต้องมานั่งเก็บเวลหรือว่ามานั่งหาเงินทุกวันอ่ะ มันเป็นเกมที่แบบใช้เวลานิดหน่อย ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ก็สามารถที่จะเข้ามาแบบเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย สำหรับถ้าใครว่ารีบนะ เติมตังค์ไวมากเกมเนี้ย ยิ่งถ้ามีกิจกรรมแบบนี้นะ เราแจกของ ยากล้ามขา ยาขี้เกียจเก็บของ หรือว่าซุปเปอร์สู้อย่างเงี้ย เวลาเอาไปใช้จริงเวลาเวลอ่ะ มันช่วยได้เยอะเลยนะ หรือยิ่งถ้าเติม BP ซื้อของด้วยอ่ะ โอ้ย ไวมาก จะมีพวกยาคูณ2อะไรเงี้ย มันจะช่วยให้แบบเลเวลเพิ่มขึ้นอีก สำหรับคนที่ชอบเล่น เกมแล้วเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ย เซิร์ฟเวอร์ PK อ่ะ วุ้นใต้พิภพอ่ะ จะตอบโจทย์มาก คนเล่นเยอะมีของขายเยอะ แต่ตอนนี้ที่เล่นคือเซิร์ฟ mobile นะ คนก็จะน้อยๆหน่อย แต่ว่า ทางเราชอบแหละ คนน้อยๆ เล่นแบบไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องแย่งกับใครอ่ะ ค่อยๆเล่นไป แต่ของก็จะหายากหน่อย เผื่อใครที่อยากรู้ของเซตที่พวกเนี้ย มีขายที่ จะบอกว่าของที่เราใส่อยู่เซตตรงเนี้ย มันมีขายที่ เมืองนะ แต่ราคาจะแรงหน่อย ที่เราใส่อยู่คืนนี้เนาะ มันจะสามารถซื้อที่อสุราดีเซิร์ต แสดงว่านี่บั๊กนะเนี่ย เมื่อกี้เราเด้งเนาะ พอเราเด้งอะ แถบคีย์ลัดตรงนี้ กลับมาเป็นของเราแบบเต็มๆอะ มันไม่ใช่อันที่ สำหรับใช้กิจกรรมเนาะ ครบหรือยัง15อันเนี่ย น่าจะครบแล้วไหม น่าจะครบแล้วป่ะออก มาสเต็ปเดิมลุ้นกัน จนกว่าจะได้ ของทอง จะได้หูปีกอีกหรือเปล่านะ ลุ้นมากเลยไม่อยากเปิดให้หมดเลยเนี่ย มีนะบางทีที่แบบกิจกรรมที่ผ่านมา เปิดกล่อง สุ่มจนหมด ยังไม่ได้อะไรเลยก็มี หมายถึงยังไม่ได้ของทองอะนะ คลิปก่อนนี้ก็เพิ่งแบบ เปิดกล่องสุดท้ายปะแล้วถึงจะได้ หูปีกหรือว่าตะโก้นะจำไม่ได้ละ10กล่องสุดท้าย ตัวแรกดีเบียมก็ออกเยอะนะวันนี้3กล่องสุดท้าย สงสัยจะเกลือว่ะ เรียบร้อยหมดละไม่ได้เลยเลยวันนี้ของทองไม่ออกนะ ลูกอมกับอัมพันธ์เยอะนะวันนี้ ได้ลูกอม9อันอัมพันธ์มา12อันละ คาถาเคลื่อนย้าย มีตั้งแต่ตอนเริ่มแจกหลังจากมีกิจกรรมนะคาถาเคลื่อนย้ายตัวเนี้ย มี34อันแล้ว เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ใบเพิ่มโอกาสมี10อัน ชั้นดีมี7อัน แล้วค่อยเอาของพวกเนี้ยไปบวก เดี๋ยวจะแนะนำว่าบวกเป็นอะไรดีนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นด้วยของเซตเนี้ยไปจนถึงจุติ6รอบอ่ะ มันสามารถทำได้นะ อันนี้ทำมาแล้ว เดี๋ยวไว้จะมาแนะนำว่าทำยังไง EP ครบแล้ว ป่ะ ถ้างั้นวันนี้เท่านี้นะครับ สรุปวันนี้เกลือนะ ไม่มีของทองออกเลยสักอันหนึ่ง ไป เจอกันวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ